หุ่งสุกเบิ่งข้างในสิเป็นจั่งใด นี่ นะ เขยยโสกินแซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับเนาะ หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วแล้วครับ ผมสิพาพี่น้องมากินบักหุ่งสุกครับผม เฮากินตำหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ตำกุ้งสด ตำหอยแครง ตำบักหุ่งใส่อีปูนา ใส่มะกอก เฮาก็ตำมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินสุกครับผม กินบักหุ่งสุกครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ บักหุ่งสุกหวานๆ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ นี่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินบักหุ่งสุกครับผม มาครับ ฝานเปลือกครับพี่น้อง บัดนี้ นะ ปาดหัวมันก่อนพี่น้อง โอ้ เนื้ออันพี่น้อง ครับผม ให้พี่น้องฝานเปลือกครับผม นะ ฝานเปลือกเรียบร้อยครับพี่น้อง ไปล้างครับผมบัดนี้ เอาไปล้างกันนะพี่น้องเด้อ มาพี่น้องครับ ล้างเรียบร้อยครับผม นี่เหลืองๆ มา ปาดเลยครับพี่น้อง บัด ปาด เบิ่งครับพี่น้อง บักหุ่งสุกเบิ่งข้างในสิเป็นจั่งใด นี่ นะ ในหลายอยู่พี่น้อง เอาในออกครับพี่น้อง เดี๋ยวขูดในออกก่อนพี่น้อง ขูดออก กระสอบนี่นะพี่น้อง ขูดออก เนื้อมันจั่งสิบ่เสียหายหลายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายมันครับ ในออกเรียบร้อยครับ หอมกรอบๆ หวานๆ พี่น้อง นะ มาครับพี่น้องครับผม บัดนี้บักหุ่งเฮาก็พร้อมรับประทานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ เอาในออกเรียบร้อยครับผม มา มากินบักหุ่งแซ่บๆ มันก่อนนะ เพียงน้อยๆ บักหุ่งสุกครับพี่น้อง แซ่บๆ เข้าปากครับ กรอบๆ พี่น้อง กินข้าวแล้วกินผลไม้ครับพี่น้อง บักหุ่งสุก เข้าปากครับ ชิ้นน้อยๆ มันบ่สะใจพี่น้อง เอาชิ้นใหญ่ๆ หวานครับผม แซ่บ บักหุ่งชิ้นใหญ่ๆ เข้าปากครับ หวานจ่อยๆ พี่น้อง หวานฉ่ำครับพี่น้อง น้ำ พี่น้อง ฉ่ำ หวานๆ ครับผม แซ่บครับผม หวานฉ่ำพี่น้อง ฉ่ำน้ำ หวาน บักหุ่งฉ่ำๆ หวานๆ ครับผม เห็นแก่นบักม่วงครับพี่น้อง มา นี่ นะ มะม่วงน้ำดอกไม้สุก อันนี้มันสีฉ่ำๆ เนี่ยพี่น้อง มันฉ่ำครับผม นี่ เห็นแก่นบักม่วงครับผม นี่ แก่นบักม่วงฉ่ำๆ หวานขนาดพี่น้อง มาพี่น้อง นี่ ม่วงสุกครับผม เข้าปากครับผม หวาน นี่ เข้าปากครับผม พี่น้องครับ คลิปกินบักหุ่งสุกกับบักม่วงสุกก็อิ่มไปแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บเด้อครับเด้อ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยยโสกินแซ่บนำเด้อครับ คือเก่าครับผม ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า โพยภัยให้ไกลห่าง พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ